ต้อมนี่ก็หนึ่งในสี่หนึ่งในสี่ที่เนี้ยบมั้ง
โอ้ย โอ้ยมันไม่ต้องไม่เนี้ยบแล้วครู
นะ จริงๆจริงๆนี่งานที่แล้วก็เนี้ยบอยู่แล้วนะครับงานนี้ก็ไม่ได้มีอะไรต้องแก้ตัวนะครับ
คือมันพลาดนะครับ
เพียงแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะอยากจะ คงสถานะไว้อะไรเงี้ย นะครับ
ร้อนเลย ร้อนร้อน
พูดกดดัน
คือ จริงๆแล้วเท่าที่ดูมาเนี่ยส่วนมากจะ พัฒนาขึ้นหมด คราวนี้ตอนนี้ที่คราวที่แล้วต้อมเล่นไม่อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
นั่นไง
พัฒนาขึ้น
ไม่นั่งนี้แล้ว
นั่น
นั่นไงกดดันแล้ว
ต้อมจะลงมาเป็นคนแรกหรืออะไรก็แล้วแต่
นั่นไง
โอ้ โห คนแรกได้ไหม
คือถ้าต้อมคิดว่าครูพูดแค่นี้แล้วต้อมจะโลกแตกสลาย
โอ้
โอ้ย
เครียดมากกดดันมากต้อมก็ไม่ต้องไปเล่นเป็น professional ที่วางแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ครู
ไม่ได้กดดันกันเลย
ไม่กดดันเลย
คนนั่งอยู่นี่แบบสุดๆเลย
เมื่อกี้ก็เล่นไม่ดีด้วย
คือที่เวลาเล่นที่ซ้อมที่วงเนี่ย คนก็ดูก็เยอะไม่ใช่เหรอไปออกงานที่ประปา
ครับ
แล้วนี่คนดูนิดเนี่ย
โหอันนี้มันโชว์เดียวไงครับครู
เล่นผิดก็ขำๆได้
อันนั้นยังพอไหลไปได้มีคนอยู่เป็นเพื่อนเยอะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ว่า ถ้าวันนี้หลุด
มา
โดนฟาด
ในชั่วโมงนายตาย เพราะนายซ้อมไม่ดีมาก
โอ้โหย
นายไม่เคยหลุดถ้านายหลุดนายตาย
มันจะหลุด โอ้ย
มาเป็นเพื่อนด้วยกันด้วย
ตายแน่ๆ
แต่ไม่ได้หวังดีแล้วนะ เป็นเพื่อนกัน
มอง มองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอ กลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้
เดี๋ยวนะ ไหวไหม
จบแล้ว
ยัง
เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
ขออีกรอบใหม่แล้วกัน
อ่า
วอร์มเมื่อกี้วอร์ม
โอ้โห
เข้าร้องเลยได้ไหม
เขาร้องเลย
ร้องเลยนะ
อ่า
เธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอ รู้ สักวันหนึ่งเธอจะ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ ไม่เคยบอกใคร จะอดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตา ก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บ ซ่อนความลับเอาไว้ และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม อยากบอกความในใจ ความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ ของเธอ ฉันคิดมา รู้ว่าฉันแสนดี ว่าฉัน จะต้องเก็บซ่อนความลับเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ ไม่เคยบอกใคร จะอดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจ เมื่อสบสายตา มันยากเหลือเกินจะเก็บ ซ่อนความลับเอาไว้ และความลับในใจขอ เธอมีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจ ให้ฉัน รู้ทีนะเธอ
อะไรลืมเนื้อเพลงแล้ว
โอ้ยดู โอ้ย พลาดเยอะ
พอใจไหม
ไม่พอใจเลย
เทียบกับครั้งที่แล้ว
ครั้งแล้วดีกว่าเยอะเลยครับ ครั้งนี้ถือว่าสมาธิ สู้ครั้งที่แล้วไม่ได้ ยอมรับ
เมื่อกี้ตั้งอะไรไว้ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ครับ
เมื่อกี้ครูทำท่านี้อะไรคุ้นๆอยู่ในอัลไซเมอร์
โอ้ครับ
มาตรฐานต้อมเปล่าวะ
ใช่ครั้งแล้วน่าจะทำตรงนี้ครับแล้ววันนี้นะ
คราวแล้วต้อมอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วคราวนี้มันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ว่าครึ่ง
เฮ้ยอยู่ตรงนี้
อ่านครึ่ง
ต้อมมีอะไรที่พัฒนาขึ้นไหม
ก็มีพวกอาจจะเป็นน้ำหนักมากขึ้น
ถูกต้องครูภูมิใจมากที่มือซ้ายเพราะขึ้น
ครับ
feeling เราไปห่วงตรงนั้นเยอะไปเราลืมเบื้องต้นคือ
ใช่
คุมเกม จริงไหมเมื่อกี้จะไปห่วง feeling ปั๊บหลุดเลยเพราะว่าไปโฟกัสอยู่ตรงนั้นนี่แหละมันเป็นบทเรียนให้ต้อมแล้วว่า
ใช่
ดนตรีย่ามใจไม่ได้พลาดไม่ได้คุณมีเรื่องต้องระแวงหมดถ้าคุณแวบหนึ่งไปห่วงไอ้นู่นที่เหลือคุณหลุดเลย
หลุดเลยใช่
เหมือนครูเมื่อกี้ที่บอกตอนขึ้นต้นน่ะห่วงจะพิสดารนู่นแวบเดียวมันหลุดผิดโน้ตไป2โน้ตได้เหมือนกัน40 ปีแล้วเล่นมายังเป็นเลยแล้วเล่นปี2ปีจะเหลือเหรอ ใช่ไหมนี่ก็คือมองมันเป็น
ครับ
บทเรียน
ใช่
ครับไม่ต้องไปเสียอกเสียใจอะไรเพราะว่าสมาธิจริงๆเราก็ใช้ได้แหละแต่เมื่อกี้มันเป็นเรื่องที่นี่แหละความพลั้งเผลอที่ครูเตือนทุกคนว่าห้ามเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดตรงนี้ต้องยึดไว้ต้องยึดไว้ก่อน จะพิสดารอะไรตรงนี้ต้องยึดไว้ก่อน นะครับ
ครับ
ยิ่งมีลูกเล่นมากยิ่งต้องระวังมากนะครับ
ใช่